สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม cast ตัว cast เกม Five Nights at Freddy's fangame Killer in Purple สองเช่นเคยผมนะ ผมแม่งเกือบพูด Friday Night อีกแล้วแม่ง <laughs> สับสนมากช่วงนี้เล่นบ่อยเกินโอเคครับผมนะ เราก็จะมาอัปเดตผมนะ นี่เป็นตัวอัปเดตใหม่ที่เพิ่งมาเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง เขาจะบอกไหมว่าอัพอะไรมาบ้าง <laughs> ผมจะไม่ต้องไปหาเองเพราะผมไม่รู้เลยว่า มาอัปเดตอะไรบ้าง ไม่งั้นต้องไปหาเอง อย่างแรกที่เห็นคืออัพอาร์ไคนี้มาผมนะ เป็นเมนูใหม่ที่เราสามารถกดได้นั่นเอง นอกนั้นนี่ไม่รู้ เอาเป็นว่าผมกด continue ก่อนละกันจำได้ part ที่แล้วเรามาอยู่ที่บนภูเขา โอ้โอ้แต่รอบนี้กด continue แล้วคือมันเริ่มใหม่หมดเลยนี่ฝ่า โอเค ไม่เป็นไรทั้งนั้น โอ้ you can't go in pizzeria at night อ้าว แต่กูอยู่ในร้านน่ะ <laughs> You can't go in the pizzeria at night once you have left เมื่อคุณออกไปแล้วไม่สามารถเข้าร้านพิซเซียตอนคืน แต่กูอยู่ในร้านน่ะ กูไม่ได้อยู่ข้างนอกเนี่ย <laughs> What the fuck มันน่าจะบั๊กกับผมนะ ผมจำได้ part ที่แล้วผม save ไว้จุดบั๊กบนภูเขามั้งมันก็เลยบั๊ก <laughs> ตอนที่เล่นรอบที่แล้ว แล้วตังคือหายหมดเลยเหรอ งั้นเล่นใหม่เลยก็ได้มั้งงั้นน่ะ unstuck ช่วยไม่ได้ใช่ไหม คือแบบอ้าวก็คือแล้วต้องรอจนถึงเช้าเพื่อนั่นแหละเล่นใหม่ดีกว่าทั้งนั้น <laughs> ไม่รู้นะว่ามันมีอะไร งั้น part นี้เราไปดูอาร์ไคก่อนไหมแล้วเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกที เออกด continue แล้วผมมาอยู่อะไรไม่รู้มันไม่ได้ save ไว้สิเนี่ย fuck งั้นเราไปดูอาร์ไคกันดีกว่าปึ๊บ แน่ มาดูนี่ดีกว่าผมนะ เค ไอ พี Killer in Purple ครับผมนะ นี่คือวิลเลียมอาร์ตอนตอนปัจจุบันก็คือตัวแบบนี้ผมนะ โมเดลดูดีขึ้นแบบรู้สึก เออ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ไม่เคยได้ใส่ แต่เตรียมไว้ใช่ไหมนี่คือโมเดลเฮลิคอปเตอร์ล้อผมนะ ตอนแรกจะใส่มาเพื่ออะไรทำไมต้องมีเฮลิคอปเตอร์ <laughs> นะ อันนี้ Purple Car Alpha หนึ่งถึง Alpha สาม Purple Car ในปัจจุบันจะเป็นแบบนี้โอ้แปดบิตมากขึ้นแต่ว่าอะไรดูเท่ขึ้นรายละเอียดเยอะขึ้น นี่คือรถปัจจุบันใช่ไหมโอเค เนี่ยรถปัจจุบันแล้วนั่งรถชมได้ด้วยอ่ะอ๋อนั่งรถชมอาร์ไคก็ได้โหทางมันยาวมาก เอาเป็นว่า part นี้เราสำรวจอาร์ไคแล้วก็ดูนี่ไงเขาบอกใช่ไหมว่าอัปเดตจากอันนี้มาเป็นอันนี้ใช่ไหมเราดูสิ่งที่อัปเดตมาในนี้เลยก็ได้นี่ เออผมก็ไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างดูอย่างนี้ก็พอจะดูได้ jukebox ไม่เคยใส่โอเค ก็คือกล่องดนตรีผมนะไม่เคยใส่ jukebox ดับเบิลยู ไอ พี อืมก็อาจจะไม่ได้ใส่อยู่ดี แต่ว่าทำมาสวยนะ ไม่ใส่จริงเหรอ สวยใช้ได้เลยเนี่ย <laughs> โอเค Yellow Eye Man Woman ตอนนี้ Yellow Eye Man แล้วก็เป็น Woman อ่ะ มีสองอย่างเรียกได้อ่ะ เป็นผู้หญิงกันเนี่ย <laughs> ปัจจุบันก็คือตัวนี้ที่เราเห็นในรอบที่แล้วผมนะ เห็นแต่ลูกตา นี่อะไร cancel title อ๋อ ก็คือชื่อเกมที่ cancel หนึ่ง Purple Master สอง Murder in Purple ก็คือ cancel ทั้งหมดนี้แล้วก็เป็นแค่ Killer in Purple สอง ไป เพราะคนรู้จักมากกว่าให้ผมเดาเออ ถ้าจะตั้งชื่อใหม่เลยคนอาจจะไม่รู้จัก เพราะว่าก็ไอเดียดีแล้วที่ตั้ง Killer in Purple สอง จะได้รู้ว่าคนทำเดียวกัน Police Officer ปัจจุบัน อ้าว มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ มันก็มีอยู่แล้วดีกว่า <laughs> เราโดนจับมาแล้วดีกว่าตั้งแต่แรกเออ ต้นไม้ใน Alpha สองเป็นแบบนี้ แต่ต้นไม้ปัจจุบันจะเป็นแนวนี้ Minecraft ขึ้น เออ ก็น่ารักดีนะ อืม โอเค Parent Current รู้สึกว่าปรับโมเดลดีขึ้นปรับรู้สึกว่ารอบที่แล้วที่ผมเล่นนี่ไม่ได้หรูขนาดนี้ เออ แล้วก็นี่พวกโปสเตอร์ที่เพิ่มเข้ามาใช่ไหม ก็คงเป็นเหล่ายูทูบเบอร์ผู้โด่งดังครับผมนะ ผมไม่ดังเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้พูดอังกฤษ เราพูดภาษาไทย เขาเลยไม่รู้จัก <laughs> ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษ เราอาจจะได้แปะตรงนี้ด้วยก็ได้ มั้ง <laughs> คิด current นะจะว่าไปไปเอารถมาดีกว่า หรือไม่ต้องดี ขับรถมาดีกว่า มันมีให้ขับก็นะ อืม เค ไอ พี สองครับผมนะ Killer in Purple สอง เลือกดูความใสของรถนี่แบบโหขัดเสลี่ยมเลยเค แปะงอขี่รถดูอาไคครับผมนะ โอเค เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะ โอ้ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะทำไมมันเป็นทางมันไปถึงไหนอึ๊บ อันนี้อะไร Never add ไม่เคย add คืออะไรไม่เคย add ไม่เห็นจะมีอะไรเลย บอกไม่เคย add แล้วมันมันแล้วไม่เคย add อะไรไม่เห็นจะมีอะไรเลย เอา <laughs> มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ว่าทำไมตุ๊กไม่เห็น เขาบอกว่าไม่เคยใส่เอาไว้ในเกม แต่ตุ๊กไม่เห็นจะมีอะไรเลย เออช่างเถอะ <laughs> ต่อไป โอ้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ accident อุบัติเหตุ current ปัจจุบันก็ไม่บอก นี่เป็นตัวละครลับหรือเปล่าเนี่ย เอออาจจะเป็นงั้นก็ได้ผมนะ ตัวค่อนข้างจะโปร่งใสทีเดียว น่ากลัวใช้เล่น ไมเคิลอัพตันปัจจุบัน อ๋อ ไมเคิลอัพตันน่ะ เราเจอที่ไหนอะจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่เล่นอัปเดตที่แล้วไม่เจอตัวนี้ใช่ไหม ไม่เจอเนาะหรือเจอวะจำไม่ค่อยได้ แล้วพวกนี้คืออะไร โอ้โดเมื่อกี้อะไร ไม่มีอะไร โอเค โอ้อะไร วัด เออล่วงไปเรื่อยๆอ่า แล้วมันมีเวลาขวาบนด้วยแหละ จะกำหนดเวลาทำไม อ่าแล้วตัวล่วงไปเรื่อยๆ เออ มันจะไปสุดตรงไหนวะเนี่ย เออพอไหม <laughs> ยังล่วงอยู่แล้วอะ มือแขนขาหายหมดแล้ว กดแท็บดูตัวได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ โอ้เออเคล่วงทีนี่คือ อ่ะ กดซูมได้ ออกเถอะ Unstuck ได้ไหมไม่ได้โอเคเมนูเธอทั้งนั้น ถ้ากระโดดไปจะเจออะไรปะวะมันมีทางอยู่ใช่ไหมถ้าผมกระโดดหยิงๆไปเรื่อยๆมันจะเจออะไรปะน่าสนใจอ่ะรถอยู่ที่เดิม ตรงนี้ขับได้ปะไม่ได้เนาะ <laughs> ไปแค่ของโชว์เฉย หลักๆแล้วก็อัปอัปเดตพวกโมเดลให้ดีขึ้น ผมยังไม่รู้ว่าระบบหรือว่าร้านค้าในเกมจะมีสินค้าอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นหลักๆก็คือโมเดลอัปเดตขึ้นมาผมเนี่ยแล้วก็ตัวละครลับที่อาจจะอยู่ในเกมอะไรอย่างนี้ ลองกระโดดข้ามไปดู จึ๊บโอเคดึง อ่ากดแท็บดึงโอเคโย ดึงเย่ดีไงเออโมเดลเรารู้สึกว่าสวยขึ้นจริงนะ เออผมว่า จากอัปเดตที่แล้วโอ้ดึงนะ มันก็ไม่มีอะไรบอกว่าให้กูโดดทำไมเนี่ย <laughs> เอาโอเคแล้วเข้าไปดูในเกมซะหน่อย เพื่อจะดูว่ามีอะไรกันแน่ แต่คงต้องเล่นใหม่นะเพราะว่ารู้สึกว่า save ผมมันจะเสีย <laughs> ติด bug new game เลยก็ได้ไหม มันจะมีเนื้อเรื่องอะไรให้ไหมไม่มีเนาะโอเค You can't go in pizzeria at night นี่มันเช้ามึงอะไรเนี่ยเกมบั๊กปะวะ <laughs> ฮะ เอาเป็นว่าเออ มันบั๊กหรือไงวะมัน can't go in pizzeria at night นี่มันเช้าอ่ะ <laughs> แล้วกูก็อยู่ในร้านด้วยเอ้าแปลกเว้ยผมโดนเกมบั๊กไหมเนี่ยผมต้องนั่งโหลดใหม่วะหรืออาจจะต้องลบ save อะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าเราลองสร้างดูก็แล้วกัน ในนี้ก็ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่แล้วก็สร้าง backroom เลยอ่ะโอเค backroom kitchen อยู่ด้วยกันเรารู้กันอยู่ย่อไป kitchen ใช้ได้อย่างเราสามารถขายพิซซ่าให้ คนที่มาได้หรือยังอะไรอย่างนี้ เออเราออกประตูหลังได้จำได้เป็นออกประตูหลังได้เออพอสร้างประตูหลังแล้วมีประตูหลังออกประตูหลังเลย เออได้แล้วบักแมง <laughs> เดี๋ยวว่าจะออกจากร้านไม่ได้โอเค ย่อนี่ไงดูสภาพของผมนะในแมปต้นไม้นี่กลายเป็น Minecraft ขึ้นประภาคารโอ้ มีใครยืนอยู่บนประภาคารด้วย <laughs> เออ เป้าหมายเราอยู่นี่มีโอ้โห คือตอนแรกสถานีตำรวจติดกับร้านเราเลยใช่ไหมรอบนี้ไม่ติดแล้วผมนะ แล้วก็มีเสาไฟนี่รัฐบาลให้งบมาตั้งเสาไฟมีไฟแดงไฟเขียวด้วยว้าวหรูขึ้นอยู่นะ หรูขึ้นเยอะอยู่เออโดยเฉพาะรถนี้ขัดตะเลี่ยมเลยแค่ เราไปสำรวจเมืองสักหน่อยแล้วกัน เป้าหมายเรายังมีให้ทำไหมเก็บเงินเก็บอะไร โอ้ ตรงนี้มาใหม่ครับผมนะ เออป่าตรงนี้จากที่เคยไปแค่ทางธรรมดารู้สึกแมปจะเปลี่ยนไปเยอะจะว่าไปธนาคารก็หายไปแล้ว อันนี้ under construction รอบนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้แล้วใช่ไหม รอบที่แล้วคืออ้าว รถกูอยู่นู่นแล้วกูลงมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยฮะเกมบั๊ก <laughs> กดลงรถมาโผล่นี่เลย part ที่แล้วเราสามารถเอาเงินจ่ายเพื่อเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งได้แต่ว่ารอบนี้นี่น่าจะไม่ได้แล้วมั้ง น้ำอะไรก็ใสเหมือนเดิม แต่ว่าชอบกราฟิกที่เปลี่ยนเป็นแบบ Minecraft เต็มที่เลยอะเออไหนๆก็จะ Minecraft แล้วใช่ไหม คือรอบที่แล้วมันก็มีทั้งโมเดลจริงกับโมเดล Minecraft สับไป แต่รอบนี้คือ Minecraft เต็มตัว ตัวเรียก Minecraft ไปดีไหมเนี่ย <laughs> มันคล้ายมันคล้าย ไฟเขียวนี่มีทางจะแดงบ้างไหม น่าจะยัง อืม เอาไว้ก่อน แล้วบ้านเรามันไปอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ โอ้ รูปปั้น ที่เคยเป็น Golden Freddy ป่ะ ตอนนี้กลายเป็นรูปปั้นสกอตทองให้เดา ใช่ไหม และนี่คืออะไร นี่คือน้ำพุสมมตินี่คือน้ำพุใช่ไหม <laughs> โอเค มีข้อความฝากคุณสกอตด้วยผมนะ นี่เท่าที่อ่าน Thank you สกอต คุณเป็นคนที่สุดยอดที่สุดในโลก อ่า และทำให้พวกเราทุกคนได้ happy ถ้าเกิดไม่มีคุณ เออ ทุกคนคงไม่ได้เห็น Killer in Purple นะ มีข้อความขอบคุณของเจ้าของเกมผมนะ Thank you มากๆ ถ่ายรูปคู่กับคุณสกอตคอตัน <laughs> โอเค แล้วก็ที่ทิ้งขยะยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีรายละเอียดรถเพิ่มขึ้นกลายเป็นรถเก่านะ โอเค ถอยรถไปดู บ้านเราไปอยู่ตรงไหนแล้ววะ เออ บ้านเราหายไปเลยหรือเรามีบ้านบอกว่า <laughs> บ้านเราไม่อยู่แล้วนะ โอ้ มีรถสีม่วงอันหนึ่ง นอกนั้นเป็นรถที่ค่อนข้างเก่าแล้วผมเนี่ย รถสีม่วงนี้ นี่คือรถเก่าของเราดิ เออ รถเก่าของเรามาทิ้ง เรานั่งรถใหม่ นี่คือรถเก่าของแพรที่แล้ว เออ เอาเตะไปไหนเนี่ย <laughs> มานี่ โอเค แล้วนี่ก็ที่ทิ้งขยะก็เป็นแบบแปดบิตครับผมนะ เอ้ย ภาพน่ารักขึ้นเยอะเลยเนี่ย เออ ไหนๆก็จะมาทางนี้แล้วก็เอาให้เต็มที่ครับผมนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร มันมองง่ายขึ้นด้วย <laughs> กราฟิกไม่ต้องสมจริงมากก็แลดูมองง่าย โอ้ แต่ว่าโรงอุตสาหกรรมที่รอบที่แล้วไม่สามารถไปถึงได้ รอบนี้มาใกล้มากขึ้นไปได้ยัง มีน้ำตัดขั้นกลาง โอ้ ตายเลยผมนะ ตกน้ำตายชิบหาย <laughs> reset car กลับมา คือไปไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าบ้านเราไปไหนอะ เราไม่มีบ้านแล้วเหรอ <laughs> ปกติเราสามารถกลับบ้านได้ แต่รอบนี้บ้านเราหายวะ เอ๊ะ หรือว่าต้องขับตรงไปข้างหน้าไกลๆ บ้านเราไกลขึ้นหรือไง อยากไปดูประภาคาร แต่ว่าไม่มีทางให้รถได้แล่นไปเลย บ้านเราอยู่ไกลๆเลยอะ ข้ามป่าข้ามอะไรป่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปในป่า เดี๋ยวจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของป่าก็ได้ แมปก็ยังกว้างอยู่นะ ก็ยังถือว่ากว้างอยู่เหมือนเดิม โอ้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 อ๋อ ผมว่ามันเป็นการแบบว่าเอา map จากที่เคยข้ามไปมาอยู่ตรงเนี้ย ป่าที่เคยอยู่ map นู้นมาอยู่ที่ map นี้เลยอะไรแบบเนี้ย มีตรงนี้ด้วยผมนะมันคืออะไรผมขอสำรวจดูหน่อย part นี้เรามาสำรวจ part หน้าเราค่อยเริ่มจัดการร้านกันแล้วกัน ไอ้นี่ไงที่อยู่ฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้ผมบอกไป เออ เราไปคุยกับมันหน่อยไหม เฮ้ยเองอ่ะ อืม แกก็รู้ว่าแกไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ อย่าทำให้มันยากเลย โอเค มันก็พูดเหมือนเดิมอ่ะ มันก็มีอะไรเพิ่มเติม <laughs> แต่สรุปบ้านเราหายเหรอ เหมือนอัปเดตนี้ทำให้บ้านเราโดนถล่มครับผมนะ ป่าลงบ้านหาย <laughs> ถ้าไม่มีบ้านแล้วก็อยู่แต่ในร้านเลยแบบนั้น มันก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ไม่ดี แต่ว่าอะไรพวกที่อยู่บ้านเรามันจะอยู่ไหนกันนะ อาจจะไม่หายแต่มันอาจจะอยู่ไกลเกิน โห แต่ว่ามันทำให้ไกลขึ้นมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของป่า เออ จากบ้านเราถึงร้านเรานี่แม่งไกลมากโหผม drift เลยผมนะ โอ้แก๊สแก๊สแก๊สเมื่อกี้ drift รถแม่ง drift ดีด้วยนะทำเล่นไป นี่บ้านเราหรือเปล่า เออน่าใช่โอ้แก๊สโอ้ยรถแม่ง drift ดีว่ะ เออ นั่นไงไอตัวที่เราสงสัยว่าจะอยู่ตรงไหนมันอยู่ข้างบนบ้านเราเลยมั้งเนี่ย นี่บ้านเราเนาะ น่าจะ บ้านเราอยู่ไกลมาก You can't go in pizzeria at night ไม่ไม่ใช่ pizzeria มันบ้านกูไอชิบหาย <laughs> มันบั๊กเหรอวะ at night ผมว่า save ผมบั๊กเดี๋ยว เออ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมาผมจะไปลบ save แล้วเคลียร์ใหม่ทั้งหมดเลย พอรู้สึกว่าตูบั๊กติดบั๊กเนี้ยเข้าอะไรก็ไม่ได้ <laughs> บั๊กเสก เอาเป็นว่านี้น่าจะเป็นบ้านเราแหละ แต่เราเข้าไม่ได้เหมือนเดิม ก็คงจะมีประมาณนี้ผมนะ คือรวม map หนึ่งกับสองเข้าด้วยกัน แต่ว่ารถแม่ง drift ดู drift แก๊สแก๊สแก๊สโอเค เดจาวูรถแม่ง drift มันอย่างเงี้ย เดจาวู I should wait here away before hiding on the street โอ้โห drift โอ้โหคนขายเต้าหู้ยังอาย รถแม่ง drift มันขึ้นจริงอันนี้ต้องยอม เออทำแบบให้กว้างเพื่อมานั่ง drift รถเล่นเลย แก๊สแก๊สแก๊สอย่าไปดูประภาคารน่ะประภาคารที่มีใครไม่รู้นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย นอกนั้นไม่แน่ใจนะจะมีอะไรละมั้ง ป่ามันแลดูกว้างมันจะมีอะไรซ่อนในป่าก็ได้ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจอย่างละเอียดกันใน part ต่อไปก็แล้วกัน แต่ว่าประภาคารนี่ต้องเดินไป รถมันปิดหมดเลยอ่ะ อืม ไปไม่ได้ ผมจะลองวิ่งไปที่ประภาคารดู ไปดูใกล้ๆ นี่ก็มีทางไปเนี่ย แต่รถมาไม่ได้ปะหรือมันจะอาจจะมาได้ต้องหาทางเอา <laughs> นี่ไงเรามาที่ประภาคารได้เลยผมนะเนาะข้างบนนั้นใครซูมได้ดิเออ ตัวอะไร ไอ้นั่นไงไอ้ yellow eye อ๋อที่เคยอยู่บ้านเราป่ะที่เราเคยเห็นอยู่ในบ้านเรา เออมายืนอยู่ตรงนี้ไม่รู้ยืนทำอะไร <laughs> น่าสนใจ แต่ว่าผมเดินได้แค่นี้ผมนะ ติดแล้วผมเดินเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ ไม่ยอมให้เดินใกล้ อืม มันใครวะนะ ไอ้นี่ มันช่างน่าสงสัยซะเหลือเกิน <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูในร้านหน่อยก็แล้วกันนะ เพื่อจะดูว่ามันจะมีอะไรของใหม่ๆให้เราซื้อบ้างอะไรบ้าง แล้วเข้าได้ใช่ไหม ต้องเข้าข้างหลังร้าน ตอนนี้หน้าร้านแม่งบั๊ก <laughs> เวรกรรมจริง เข้าจากทางหลังร้าน โอ๊ะ ที่ทิ้งขยะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งหลังร้านเปลี่ยนตำแหน่งที่ไหน หลังร้านคือ เอ๊ะ เออเออช่างมันจะไปชุดก็เปลี่ยนนะเนี่ยแอลองใส่ปุ๊บ แอ เปลี่ยนบอกว่า <laughs> พิซซ่ายังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมมันเขียว work in progress นะผมเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ได้เหมือนเดิม <laughs> โอเคถ้างั้นก็มาลองดูของมีอะไรเพิ่มขึ้นไหมมีโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ stage เหมือนเดิมเป๊ะเลยอาหาร prop ไม่มีอะไรฟันมีโปสเตอร์ที่อัปเดตอยู่ในอาร์ไครู้สึกโอ้มีหุ่นแล้วเหรอ สามารถซื้อหุ่นได้ราคาพันหนึ่งอู้ โอ้ rotate รู้สึกว่าต้องวางบน stage มั้ง เราต้องซื้อถ้าเราจะวางหุ่นเราต้องซื้อนี่ก่อน มีให้เอาแล้วนะเออทำเล่นไป โอเคผมก็จะทำนี้จากนั้นก็วางหุ่น animatronic ไว้ข้างบนเนาะแล้วก็ rotate ที่มันหันมา ง่ามีหุ่นให้สร้างแล้วผมนะเย่ใช้ได้ แต่โดยรวมแล้วก็มีประมาณนั้นมั้งที่ผมเห็น เออเดี๋ยว part หน้าเราลองมาเล่นมาอะไรดูแล้วลองดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งก็แล้วกันสำหรับ part นี้ถือว่าสำรวจเล็กๆน้อยๆผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอบอก goodbye good night พิว